เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่งตรงต่อหนทาง พระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูกพอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ หลับตาพอสบายสบาย ปลือตา นิดหน่อยนะจ๊ะ ระดับขนตาชนกันนะปลือตานิดนิด พอสบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกว่าสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน อย่าให้ส่วนใดส่วนหนึ่งเราตึงเกร็งหรือเครียดนะจ๊ะ ให้ผ่อนคลาย แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เรื่องคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงาน บ้านช่องการศึกษาและเรียน เรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง ให้ปล่อยวาง ให้ผ่อนคลาย แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ เป็นตำแหน่งที่หยุดใจของเรา เป็นตำแหน่งที่สำคัญทีเดียว นอกเหนือจากเป็นที่เกิดที่ดับ คือที่มาเกิดของเรา และที่ไปเกิดใหม่ของเราเนี่ย ยังเป็นที่หลับและที่ตื่นของเรา เกิดดับหลับตื่นอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ เป็นตำแหน่งเดียว เท่านั้น ที่ทำให้พระบรมโพธิสัตว์ พระมหาบุรุษทั้งหลาย ท่านได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์เลย ไม่มีเว้นเลยแม้แต่พระองค์เดียว เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้เนี่ย จึงเป็นตำแหน่งที่สำคัญมาก ที่พญามารจะกีดกัน นักขวางกันนัก ไม่ให้ใคร ได้นำใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ เดี๋ยวความทะยานอยากเอากิเลสมาบังคับ ให้เกิดความทะยานอยาก อยากได้อยากมีอยากเป็นที่ไม่ได้ประกอบไปด้วยปัญญา ไม่เกิดประโยชน์ เป็นความทะยานอยากที่ ประกอบไปด้วยความไม่รู้เนี่ย ทำให้เพลิดเพลิน และในสุดก็ ติดข้องอยู่ในโลก อยู่ในวัฏสงสารนี้ เป็นเวลายาวนาน นับภพนับชาติไม่ถ้วนกันทีเดียว จนกระทั่ง เมื่อมีพระบรมโพธิสัตว์ ที่พระองค์ตั้งความปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต ได้สั่งสม บารมี30 ทัศ จนเต็มเปี่ยมบริบูรณ์แล้ว บารมีทั้งหมดนั่นแหละจึงจะประมวลรวมกัน นำใจให้พระมหาบุรุษ พระบรมโพธิสัตว์ทั้งหลายเนี่ย ทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งและใจก็มาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้เนี่ย หยุดนิ่งอย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งบรรลุ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หยุดนิ่งอย่างเดียวที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้แหละ ทุกพระองค์เหมือนกันหมด เช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราของพวกเราทั้งหลายพระองค์นี้เนี่ย ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ เมื่อมารมาผจญ ท่านก็ไม่ได้สนใจในสิ่งเหล่านั้น เพราะได้ตั้งสัจจยาธิฐานเอาไว้ ว่าเนื้อเลือดจะแห้งเหือดหายไป เหลือแต่กระดูกหนังช่างมัน ถ้าไม่ได้บรรลุธรรมที่จะทำให้ ดับทุกข์ได้ ก็จะไม่ลุกจากที่ เพราะฉะนั้นพยายามมารก็ทำเรื่องของมารไป ท่านก็ทำเรื่องของท่านไปคือหยุดนิ่งอย่างเดียว จนกระทั่งใจถูกส่วน ก็ตกศูนย์กลับเข้าไปสู่ภายใน แล้วก็มีดวงธรรมลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆ กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจรไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใส เย็น ไม่จ้าตาไม่แสบตา ไม่เคืองตา เย็นสบาย บังเกิดขึ้นอยู่ที่ตรงนี้ เป็นดวงใสๆ คล้ายวันที่ ท่านนั่งใต้ต้นหว้า เมื่อตอนท่านอายุได้7 ขวบ ก็เข้าถึงดวงปฐมมรรคนี้ คือหนทางเบื้องต้นที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน มาพร้อมกับความสุขความบริสุทธิ์ อันไม่มีประมาณ ใจของท่านก็นิ่งอย่างเดียว มีความพึงพอใจ ที่จะหยุดนิ่งอย่างเดียว เมื่อเห็นธรรมเบื้องต้น ไม่ช้าท่านก็เข้าถึงพระตถาคตเจ้าภายใน คือธรรมกาย ได้ใจที่หยุดนิ่งนั้นบริสุทธิ์ ก็ทำให้กายเนี่ยถอดออกเป็นชั้นๆ จากกายมนุษย์หยาบ ถอดเข้าถึงกายมนุษย์ละเอียด จากกายมนุษย์ละเอียดก็ถอดเข้าไปถึงกายทิพย์ จากกายทิพย์ก็ถอดเข้าไปถึง กายรูปพรหม จากกายรูปพรหมก็ถอดเข้าไปถึงกายอรูปพรหม จากกายรูปพรหม นิ่งอย่างเดียวเรื่อยไปเลย ความบริสุทธิ์ก็เกิดขึ้น หลุดเข้าถึงกายธรรมโคตรภู เข้าถึงพระธรรมกายในตัว ที่มีลักษณะสวยงามมากเกศดอกบัวตูม ใส เกินความใสใดๆในโลก ลักษณะสวยงามมาก ในอริยบทสมาธิ ทั้งนั้นนิ่งอย่างเดียวเรื่อยไป จนกระทั่งเข้าถึงกายธรรมพระโสดาบัน หน้าตัก5 วาสูง5 วา เกศดอกบัวตูมเหมือนกัน หยุดนิ่งต่อไป ในกลางกายธรรมพระโสดาบัน ถูกส่วนก็เข้าถึงกายธรรมพระสกิทาคามี หน้าตัก10 วาสูง10 วาเกศดอกบัวตูมเหมือนกัน สวยงามหนักยิ่งขึ้น โตใหญ่หนักยิ่งขึ้น บริสุทธิ์ยิ่งขึ้น ถ้าก็ยังหยุดนิ่งอย่างเดียว ถูกส่วนเขาก็เข้าถึง กายธรรมพระอนาคามี เนี่ยคือถอดออกจากกายธรรมพระสกิทาคามี เข้าถึงกายธรรมพระอนาคามีหน้าตัก15 วาสูง15 วา เกศดอกบัวตูมเหมือนกัน ถ้าก็หยุดนิ่งอย่างเดียว ในกลางกายธรรมพระอนาคามีก็เข้าถึงกายธรรมพระอรหันต์ หน้าตัก20 วาสูง20 วา ใสเกินความใสใดๆในโลก หลุดล่อนจากกิเลสอาสวะทั้งปวง เข้าถึงกายธรรมพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า สว่างไสว นิ่งอย่างเดียว ธรรมธรรมทั้งหลายบังเกิดขึ้นกับพราหมณ์ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่ เมื่อนั้นความสงสัยของพราหมณ์นั้นย่อมสิ้นไป คือใครก็ตามที่หยุดนิ่งอย่างเดียว มีความเพียร เพ่งอยู่คือหยุดนิ่งอย่างเดียว จนกระทั่งความบริสุทธิ์เกิดขึ้นแล้วก็ถอดออกเป็นชั้นๆความสงสัยต่างๆเกี่ยวกับที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงก็หลุดล่อนไปเรื่อยๆกิเลสที่หุ้มกายต่างๆก็หลุดล่อนไปตามลำดับ เป็นชั้นๆถึงกายธรรมอรหัตผลที่ กิเลสครอบงำไม่ได้ กิเลสอาสวะทั้งหลาย ใจท่านก็บริสุทธิ์สว่างไสว ความมืดก็หมดสิ้นไป เหมือนดวงอาทิตย์ผุดขึ้นมาขจัดความมืด ทำให้อากาศสว่างฉะนั้น ท่านก็สว่างไสว ให้ลูกทุกคนได้ดำเนินจิต ตามที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้บรรลุ โดยการหยุดใจนิ่งเฉยๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ดังกล่าวนี้ โดยกำหนดบริกรรมมนิมิตขึ้นมาในใจ คือนึกถึงดวงใสๆหรือเพชรสักเม็ดหนึ่ง กลมรอบตัว ขนาดไหนก็ได้นะจ๊ะ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ดังกล่าว ให้นึกอย่างสบายๆคล้ายๆกับเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคย ให้นึกเบาๆนึกง่ายๆนึกอย่างสบายๆแล้วก็ผ่อนคลาย ใจเย็นๆพร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ทุกครั้งที่ภาวนา สัมมาอรหัง เราก็จะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใส หายใจอยู่จนในกลางดวงใสๆอย่างเบาๆสบายๆผ่อนคลายใจเย็นๆทำใจใสๆใจเย็นๆประคองใจไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ